ไอติมทวงสัญญาหาเสียงหวังเศรษฐาเพื่อไทยนะครับรับรองกฎหมายผลักดันยกเลิกการเกณฑ์ทหารก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเมื่อการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยได้และนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินนะครับจะนะครับทำตามสัญญาอะไรที่เคยให้ไว้หรือเปล่าเพราะว่ามีหลายๆนโยบายและหลายๆอย่างนะครับที่ขอที่มีการผลักดันอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ไปขัดกับพวกพรรคร่วมต่างๆซึ่งแน่นอนครับถ้ามันไปขัดผลประโยชน์กับพรรคร่วมเนี่ยครับ จะผลักดันออกมาได้หรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่านะครับในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้มันไม่ได้เป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนตามความรู้สึกของผมผมมีความรู้สึกว่าพรรคที่มีการจัดตั้งรัฐบาลตรงนี้มันเป็นการแบ่งผลประโยชน์ร่วมกันเป็นการตกลงเจรจาเรื่องผลประโยชน์มากกว่าการที่จะทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนนะครับไอติมนะครับทวงสัญญาหาเสียงหวังเศรษฐาเพื่อไทยเนี่ยรับรองกฎหมายผลักดันนะครับยกเลิกการเกณฑ์ทหารไอติมหวังเศรษฐาจับมือก้าวไกลร่วมกันนะครับทำตามหาเสียงรับรองกฎกฎหมายยกเลิกการเกณฑ์ทหารเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ นายพิสิทธิ์วัชระสินธุสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อเขียนถึงการตัดสินใจเรื่องแรกของนายกรัฐมนตรีนะครับ เศรษฐานายกรัฐมนตรีจะรับรองให้ร่างพรบยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารเข้าสู่การพิจารณาในสภาหรือไม่โดยมีเนื้อหาดังนี้ผมเข้าใจดีว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยคุณเศรษฐาคงมีหลายประเด็นเร่งด่วนที่จะต้องพิจารณาและตัดสินใจแต่เรื่อง แต่หนึ่งในเรื่องแรกๆที่รอการตัดสินใจของคุณเศรษฐาคือการตัดสินใจเกี่ยวกับร่างกฎหมายต่างๆที่ถูกเสนอโดยสสและภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องกับการเงิน กลไกตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ เมื่อสสหรือภาคประชาชนมีการเสนอนะครับกฎหมายสู่สภาผู้แทนราษฎรกฎหมายทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทเพื่อนะครับดำเนินการตามขั้นตอนที่แตกต่างกันไปหนึ่งนะครับอันเนี้ยร่างกฎหมายที่ไม่เกี่ยวกับการเงินจะถูกบรรจุเข้าระเบียบวาระของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลยสองก็คือร่างนะครับกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินจะต้องส่งให้กับนายกรัฐมนตรีตัดสินใจว่าจะให้การรับรองหรือไม่นะครับหากให้การรับรองนะครับจะ จึงจะถูกจุ จุถึงจะถึงจะถูกบรรจุนะครับเข้าระเบียบวาระของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร การที่นายกรัฐมนตรีตัดสินใจรับรองร่างกฎหมายฉบับใดไม่ได้ความหมายว่านะครับนายกรัฐมนตรีจะต้องเห็นชอบกับเนื้อหาร่างดังกล่าวแต่หมายถึงเพียงการให้โอกาสร่างดังกล่าวนะครับถูกถกเถียงและพิจารณากันในสภาผู้แทนราษฎรแน่นอนว่าในระบบรัฐสภาที่ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติมีความสัมพันธ์กันนะครับหากนายกรัฐมนตรีและครม.ไม่เห็นชอบเรื่องกฎหมายฉบับใดสสนะครับของ พรรคจากขั้วรัฐบาลซึ่งเป็นเสียงข้างมากก็สามารถโหวตไม่เห็นชอบและปัดนะครับตกกฎหมายดังกล่าวในประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ แม้จากสภาชุดที่แล้วนายกนะครับรัฐมนตรีประยุทธ์ตัดสินใจไม่รับรองร่างกฎหมายเกี่ยวกับการเงินที่ถูกเสนอจากฝ่ายค้านสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเก้า ฉบับจาก สี่สิบหก ร่างนะครับจากข้อมูลที่รวบรวมโดยนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับพัดแต่ผมหวังว่าในรัฐบาลชุดนี้นายกเศรษฐาทวีสินนะครับ จะเห็นถึงความสำคัญของการนำประเด็นดังกล่าวมาถกเถียงกันในสภาผู้แทนราษฎรและตัดสินใจรับรองให้กฎหมายเกี่ยวกับการเงินให้ถูกบรรจุเข้าวาระของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยที่โดยที่หากนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไม่เห็นด้วยกับร่างใดสสรัฐบาลก็สามารถอภิปรายถึงเหตุผลและโหวตไม่เห็นชอบในสภาผู้แทนราษฎรได้ ความคาดหวังของผมตรงนี้ยิ่งสูงเป็นพิเศษสำหรับร่างกฎหมายที่มีหลักการและเหตุผลที่สอดคล้องกับนโยบายที่คุณเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยเคยลงช่วงหาเสียงอย่างเช่นร่างพรบรับราชการยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารที่พรรคก้าวไกลยื่นเข้าสู่ขบวนการของสภาเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมและตอนนี้ได้ถูกสำนักนะครับประธานสภาวินิจฉัยว่าเป็นร่างการเงินซึ่งนับเป็นร่างกฎหมายแรกๆที่กำลังรอให้นายเศรษฐานายกนะครับเศรษฐามาตัดสินใจว่าจะรับรองให้ร่างดังกล่าวเข้าสู่ประชุมสภาหรือไม่ โดยสาระสำคัญของนะครับพรบรับราชการยกเลิกนะครับบังคับการเกณฑ์ทหารมีดังนี้ หนึ่ง ยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารในยามปกติในยามปกตินะครับคัดเลือกบุคคลเข้าไปเป็นทหารกองประจำการจากบุคคลที่สนใจสมัครเข้ารับราชการด้วยตนเองเท่านั้นโดยเปิดให้บุคคลทุกเพศนะครับสามารถสมัครเป็นทหารกองประจำการได้ในมาตรา แปดถึงเก้า เปิดให้คณะรัฐมนตรีนะครับตามพระราชกฤษฎีกาเรียกและตรวจเลือกนะครับคนเข้ากองประจำการเฉพาะในยามที่มีเหตุปรากฏว่าประเทศอาจเผชิญกับสงครามในระยะเวลาอันใกล้ตามมาตรา สิบ สอง ยกระดับคุณภาพชีวิตพลทหารห้ามนำพลทหารไปทำงานรับใช้งานส่วนตัวเป็นพลทหารรับใช้หรือกระทำการใดๆที่ละเมิดต่อร่างกายหรือจิตใจตามมาตรา สิบสาม กำหนดให้หลักสูตรนะครับฝึกนะครับวิชาทหารต้องส่งเสริมความรู้ด้านประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนและกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการทหารในมาตรา สิบสอง สนับสนุนให้มีการทบทวนรายได้สวัสดิการและ สิทธิประโยชน์ของพลทหารให้นะครับเหมาะสมยิ่งขึ้นในมาตรา สิบเอ็ด นะครับปรับระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ของพลทหารให้มีความยืดหยุ่นขึ้นโดยคำนึงถึงความก้าวหน้าทางอาชีพในมาตรา เก้า นะครับสาม ออกแบบขั้นตอนนะครับธุรการให้ทันสมัยยิ่งขึ้น กำหนดให้รายละเอียดและขั้นตอนทางธุรการต่างๆนะครับเช่นนะครับขึ้นบัญชีทหารกองเกินนะครับการรับสมัครทหารกองประจำการการปลดทหารกองประจำการถูกออกแบบในระดับกฎกระทรวงเพื่อให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าแม้วันนี้คุณเศรษฐากับพรรคก้าวไกลอาจไม่ได้อยู่ในขั้วการเมืองเดียวกันในฐานะรัฐบาลกับฝ่ายค้านแต่เราจะร่วมมือกันในการใช้กลไกสภาเพื่อเดินหน้ายกเลิกนะครับและบังคับการเกณฑ์ทหารโดยเร็วและสร้างสังคมที่ประชาชนมีเสรีภาพและประเทศที่มีความมั่นคงควบคู่กันไปก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับนะครับไม่ใช่ว่าเป็นฝ่ายค้านก็ต้องค้านตะบี้ตะบันมีอะไรค้านค้านกันทุกอย่างนะครับเป็นฝ่ายค้านเสนออะไรมาก็ไม่ได้นะครับต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลต้องดูนะครับว่าวันนี้นะครับเมื่อไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเมื่อเสนออะไรที่เป็นผลประโยชน์แก่ประเทศชาติเป็นผลประโยชน์กับประชาชน ครับสิ่งนั้นนะครับต้องช่วยกันที่จะผลักดันให้ผ่านเพราะมันเป็นประโยชน์ของประชาชนไม่ว่าจะเสนอด้วยฝ่ายค้านไม่ว่าจะเสนอด้วยฝ่ายรัฐบาลเหมือนกันครับว่าเรื่องของการนะครับยกเลิกการเกณฑ์ทหารอันเนี้ยนะครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่สามารถที่จะทำมาได้เพราะมันไม่มีการผลักดันอย่างจริงจังเนื่องจากอะไรครับเพราะมันเป็นการเสียผลประโยชน์นะครับในค่ายทหารหรือเปล่าเสียผลผลประโยชน์ของทหารหรือเปล่าเพราะวันนี้นะครับตามที่เราทราบตามที่เรารู้และก็มีการออกมามีข่าวออกมาบ่อยๆว่าเอาทหารเกณฑ์ไปรับใช้อยู่ที่บ้านนายทหารนะครับตั้งแต่ยศระดับเสนายพงนายพลนะครับไปรับใช้เมียทหารไปอยู่นะครับไปเลี้ยงไก่มั่งนะครับไปอยู่ร้านอาหารมั่งนะครับไปเลี้ยงหมามั่งนะครับไปทำงานบ้านมั่งอะไรครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับการเป็นทหารเกณฑ์ผมก็ยังงงเลยว่าวันนี้นะครับเป็นทหารเพื่อเข้าไปเป็นรั้วของชาติไปรับใช้ชาติแต่วันนี้มันกลายเป็นว่าเข้าไปรับใช้นายและบางคนถึงขั้นที่ตามข่าวที่ออกมานะครับต้องบอกว่าตามข่าวที่ออกมาเนี่ย นะครับตามข่าวที่ออกมาก็ต้องบอกก่อนว่ามีการที่เอาไปอยู่บ้านเจ้านายโดยที่ว่าตัวเองนะกลับไปอยู่บ้านนะครับเงินเดือนก็ยกให้กับเจ้านายไปนะครับบัตร เอ ที เอ็ม ก็ให้กับเจ้านายเจ้านายก็ไปถึงเวลาเงินเข้าก็ไปกดเอานะครับทั้งหมดอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันคือผลประโยชน์หรือเปล่าเช่นวันนี้ยกตัวอย่างว่าวันนี้นายพลเองนะครับต้องการที่จะเอาทหารรับใช้สักสี่คนสมมุตินะครับผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปได้เท่าไหร่นะครับมีโควต้าเท่าไหร่สมมติเอาไปสักสี่คนแต่อีกสองคนนะครับเอาไว้ที่บ้านตัวเองนะครับเอาไว้รับใช้ลูกเมียเอาไว้ดูแลเอาไว้ซักผ้าเอาไว้ถูบ้านเอาไว้เลี้ยงหมาเอาไว้เลี้ยงไก่เอาไว้ตัดหญ้าอะไรก็แล้วแต่เป็นทหารรับใช้ของตัวเองแต่อีกสองคนบอกให้กลับไปอยู่บ้านแต่เงินเดือนอ่าตัวเองเอาอันนี้ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่มันมีข้อคำถามที่ตั้งออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่ามันก็มีคนหลายๆคนออกมาบอกว่าวันนี้นะครับเขาไม่เป็นทหารแต่เขาไม่ได้อยู่ที่ทหารเลยครับเขาไปเป็นทหารเกณฑ์แต่เขากลับมาอยู่บ้านทำงานเหมือนเดิมแต่เงินเดือนก็ให้กับนี่และบางคนก็อย่างที่ข่าวที่ออกมานะครับมีการทรมานนะครับก็ มีการทรมานทหารนะครับที่ไปเกณฑ์เนี่ยนะครับเป็นการรับใช้ไปอยู่ที่บ้านเจ้านายบางคนเนี่ยครับไปเป็นทหารแต่ต้องไปอยู่ที่ร้านอาหาร ไปทำงานที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยไปเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยไปรับใช้ไปซักเสื้อผ้าให้เมียเจ้านายเมียที่เป็นระดับนะครับ ผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการที่เราจะต้องทหารเนี่ยนะครับมันน่าจะแบ่งออกนะครับแล้วก็ใช้วิธีสมัครใจและที่แปลกก็คือว่าในหน่วยงานราชการอื่นๆเวลาที่เปิดรับสมัครเนี่ยเปิดรับสมัครร้อยคนคนสมัครไปเป็นพันแต่วันนี้การเปิดรับสมัครทหารเนี่ยนะครับ ทำไมไม่มีคนเข้าไปสมัครทั้งๆที่ทหารบอกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีโอ้โหปกป้องประเทศชาติแต่ไม่มีใครอยากไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์เพราะเนื่องจากอะไรครับมันไม่ได้ไปรับใช้ชาติมันไม่ได้เกียรติไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่มันกลายเป็นทหารเกณฑ์ไปรับใช้เจ้านายไปรับใช้เมียเจ้านายไปนะครับเป็นทหารรับใช้มากกว่าไปเป็นทหารรับใช้ชาติแต่เป็นทหารรับใช้เจ้านายไปไปตัดหญ้านะครับไปเป็นคนขับรถไปซักเสื้อผ้านะครับไปเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่มากกว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วนะครับกฎหมายที่ยกเลิกการเกณฑ์ทหารจะผ่านนะครับครม.ชุดนี้หรือผ่านรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ